เฮ้ย Mauler หมดเลยเหรอ โอ้ยเฮ้ยเยอะไป Mauler ล้วนๆเลยว่ะ เอาไป1ครับ เอาไป2ครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ปึ๊บ มาเราเล่นปืนไกลดีกว่า อาจจะได้การ์ดใช่ไหมล่าสุดที่ผมว่าน่าจะได้การ์ดนะ หายตัวก่อนครับ โอ้ย โอ้โหแต่ละคน ล็อกไว้แล้วล็อกไว้แล้วนะ โอ้ย ไปลุยดีกว่า เรามันไม่ชอบแอบแล้ว Raptor ครับล็อกไว้ดิโอ้โหโดนล็อกแล้วก็เจ็บปู <laughs> โคตรอ่ะเอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ไม่โผล่ว่ะ หายตัวครับ ฮอตไปครับ ซืบโอ้โห พี่ม่อนครับไมนอสกับลูชาดอร์ พอสู้กันไหวไหม เฮ้ยพอได้นะ แต่ไมนอสผมว่า ก็เสียเปรียบนิดนึงอ่ะ ซึบ เพราะว่าลูชาดอร์มัน2ใหญ่1หยัก1หนักใช่ไหม ขอโทษที่หายไปนานโอ้ยสวัสดีครับชนุดม ก็ไม่นานเท่าไหร่นะ ถึงตัวหายไปแต่อยู่ในใจเสมอ <laughs> ชึบ สกอร์เปียนเอาไปดิเอาไปดิ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย ฮูหยินเบบี้เหรอ หายตัวครับ โอ้โหนิดเดียว 3 2 1 corner shoot ครับเสร็จยานแม่ลงไป ครึ่งหลอดจ้า เฮ้ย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  ล็อกไว้ดิเสร็จ วู้ อู้อุ้ยอุ้ยลงมาเต็มเลย อ้าวอะไรทำอะไร <laughs> เฮ้ยมันแหลกเหรอ เฮ้ยไครซิสครับ เสร็จ นี่คอนดอร์ใช่ไหมหรือว่าแรปเตอร์วะเนี่ยโดดโดดอย่างเงี้ย 2 1หายตัวครับ ชึบ โอ้โห อุ้ย สเปเซอร์สเปเซอร์ โอ้ Mauler oh my god เฮ้ยมาเยอะวะฝั่งนี้มาเยอะวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หนีก่อน <laughs> โอ้โห โคตรเยอะเลย เต็มหนามเต็มหนาม ไปฝั่งซ้ายดีกว่าฝั่งขวาคนเริ่มคึกคืนแล้วว่ะ แรปเตอร์ครับ อ่ะโดนล็อกก็ต้องโดนคิวสิครับ อุ้ยซากใครเนี่ยพี่เมาเลอร์ หายตัวก่อนครับ เฮ้ยคอนดอร์ สักหน่อยเหอะสักหน่อยเหอะติด Last Stand ไปก่อน อุ้ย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 เอาคอนดอร์ก่อน แพ้ก็ได้ โอ้ย เยอะว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปืนช็อตปืนช็อตปืนช็อตนั่นไง เอาไปดิเอาไปดิครับอุ้ยเมาเลอร์ ใครมายิงจังวิ เซฟ ปืนพี่มันแรงเฮ้ยแพ้มาแพ้มาโอ้ยไปแล้วไปแล้วไงไปแล้วไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเต็มเลยว่ะ เอาตัวไกลๆครับ สืบ ปีใหม่คลิปจุดพลุไหมครับไม่รู้สิครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ยปีใหม่เนี่ย แต่ว่าผมไม่ได้จุดพลุแน่ๆแหมล็อกนานด้วยนะ ทีนี้ครับ ว้าวว้าวว้าว หนึ่ง ฮอตไปครับเซฟ หายตัว ล็อกไว้ เฮ้ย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 โผล่มาทางนี้เอาไททันลงดีกว่า มา สนุกสนานมา พี่ม่อนครับคิดสามารถชนะเอาหมิงได้ไหม มันก็สามารถได้แหละเพราะว่ามันก็ แล้วแต่จังหวะผมว่าคนนี้จะจังหวะไหน บุกแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย คอแซกก็ฆ่าไททันได้ใช่ปะ จริงๆไททันก็สามารถจัดการไททันได้ทุกตัวแหละ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะที่มันเล่นอยู่ว่า โอ้ เอาปะล่าเอาปะล่า หายตัวก่อน เฮ้ยมีคนมาว่ะจะเอาว่ะมีคนจะเอาว่ะ โอ้ยเฮ้ยเยอะไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยคือ Mauler มาเป็นฝูงเลยว่ะ นี่คือแบบแก๊ง Mauler หมดเลยเหรอเนี่ย จัดไปครับ ว้าว แอบก่อนแหม ใจคอ เล่นแต่ Mauler เลย ไปครับ ลุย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  เฮ้ย Mauler หมดเลยเหรอ เฮ้ย6ตัวเลยเหรอ5ตัว Mauler ล้วนๆเลยว่ะ เวอร์มากอ่ะ เนี่ย1 2 3 4 5ตัว มันได้ง่ายอย่างนี้เลยเนี่ย จัดการทีละตัวครับไปยันแม่ลงไปก่อน เอาไป1ครับ โอเค เวอร์ ว้าว เอาไป2ครับ อุ้ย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  โอเค 3 2 1จัดไปครับ โอ้โหไม่ตายมันอืด เร็ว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  ว้าว เสร็จเลยไม่ทัน <laughs> เราเอามา Pathfinder แล้วกัน ล็อกไว้ก่อน1โอเค แน่แน่ โอ้โห เฮ้ยมันมานี่แล้วอ่ะ ยังไงวะมาทางไหนอ่ะ โอ้ย เอายานแม่ลงไปก่อนครับ เรียบร้อยว้าย <laughs> กะชูมือทำไมชูมือทำไม โอ้โห เล่นรายการเล่นรายการ อ้าวสวัสดีครับโอ๊ค bye bye อะไรล่ะเพิ่งจะมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เหลือ2คนน่ะคนหนึ่งใครวะเนี่ย เฮ้ยคอนดอร์ด้วยครับ2 1ล็อกไว้ครับ หายตัวอีก 15 วินาทีแต่ตัวลังเหลืออยู่นะ อ้าว assist ครับ ล็อกไว้ เอาไว้ไว้3 2 1เย้ <laughs> อุ้ยลุกโคตรเยอะ บ้า เต็มสนามอ่ะ
I'm gonna
โอ้โห
dead right.
เวอร์มาก ลุกเวอร์มาก
เขียนมาคิดว่ามาจะเป็นอะไร
กดไป15 ล้าน 15 คิวครับผม โอเค ว้าว